อ่ะต่อไปนะคะเราจะเรียนภาษาไทยเรื่องการวิเคราะห์ชนิดหน้าที่ของคำใครไปหาอะไรกิน
ว้าว
นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย
น้ำกินค่ะ
คำที่ครูสอนไปเมื่อเทอมที่แล้วคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทน่ะยังจำกันได้อยู่ใช่ไหม
รู้จักจำได้แล้วค่ะ
อ่ะหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ
มันเยอะมากเลยค่ะมันจะแยก
อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการวิเคราะห์ชนิดหน้าที่ ของคำ นะคะ จุดประสงค์ใครยังไม่ได้อ่านบ้างเนาะอาโบอ่านจุดประสงค์ให้เพื่อนฟังสิคะ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้บอกลักษณะของคำทั้ง บอกลักษณะของคำทั้งเจ็ดชนิดได้ วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ สาม เห็นความสำคัญของการใช้คำในการสื่อสารได้ถูกต้อง
เห็นไหมคะ ครูบอกว่าคำที่ครูสอนไปเมื่อเทอมที่แล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำบุพบทคำอุทานคำสันธานคำเชื่อม นะคะนี่คือเจ็ดชนิดที่นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ของการวิเคราะห์และหน้าที่ของคำจะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อข้อที่หนึ่งบอกลักษณะของคำทั้งเจ็ดชนิดได้ ข้อสองวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ ข้อสามเห็นความสำคัญของการใช้คำในการสื่อสารได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนมารู้จักชนิดของคำนะคะชนิดของคำเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้ นักเรียนปิดไมค์ก่อนเร็ว อ่ะชนิดของคำจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งคำนาม หนึ่งคำนาม สองคำอะไร สองคำอะไรคะสองคำสรรพนาม สามคำ กริยาสี่คำวิเศษ
กริยา คำวิเศษ
ห้าคำ
เจ็ด
บุพบท
คำบุพบท
หก
คำเชื่อม
คำเชื่อม
โหวต
เจ็ด
เชื่อมเจ็ดคำ
อุทาน
คำอุทาน
โอเคนี่คือคำทั้งเจ็ดชนิด
ง่ายสุดแล้วค่ะ
นี่คือคำทั้งเจ็ดชนิดที่นักเรียนควรรู้และนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูคำนามคืออะไรนะคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม คำว่ารูปธรรมคือ นักเรียนสามารถมองเห็นสิ่งนั้นๆได้ นามธรรมก็คือ ไม่มีตัวตนอย่างแท้จริงนะคะ ตัวอย่างของคำนามอย่างเช่นคำว่าข้าว จดหมาย โรงเรียน คุณธรรม สามคำนี้เป็นรูปธรรมคือข้าว มีตัวตนใช่ไหมข้าว ข้าวมี ข้าวมีตัวตน จดหมายมีตัวตน โรงเรียนมีตัวตน แต่คุณธรรมไม่มีตัวตน เขาถึงเรียกว่านามธรรมนะคะ ตัวอย่างของคำนามอย่างเช่น ชาวนาเกี่ยวข้าว จิตดีเขียนจดหมายนะคะ นี่คือความหมายของคำนามนะคะ อีกครั้งหนึ่ง คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะ ต่อไปคำชนิดที่สองก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำแทนชื่อหรือแทนคำนามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนกล่าวมาแล้ว เพื่อช่วยให้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก ตัวอย่างของคำสรรพนามอย่างเช่น ฉัน ดิฉัน ผม กระผม เธอ คุณ ท่าน เขา หรือภาษาพ่อขุนรามที่พวกเราชอบพูดกัน กู มึง ข้า เอง นั่นแหละคือคำสรรพนามนะคะ หัวเราะอะไร ต่อไป
ไม่ได้หัวเราะค่ะเสียงลม
เหรอ ต่อไปคำชนิดที่สามนะคะ ก็คือคำกริยา จะอ่านว่ากริยาก็ได้หรือกริยาก็ได้ อ่านได้ทั้งสองแบบนะคะ คำกริยาก็คือคำที่บอกอาการ หรือบอกสภาพของคน สัตว์ พืช สิ่งของ และเครื่องใช้นะคะ ตัวอย่างของคำกริยา อย่างเช่นคำว่า กิน นอน วิ่ง ล้ม เตะ นั่ง บอกคำกริยามาให้ครูฟังคนละหนึ่งคำ ไม่เอาคำที่ยกตัวอย่างในหน้าจอนะ
อะไรคะครู
นอนเอ้ยนอนไปแล้ว อะไรวะ
คำกริยา
กระโดด
ว่ายน้ำ
เดิน
อะไรนะคะทีละคนทีละ
กระโดด
เดิน
คน
ว่ายน้ำ
อ่ะธัญวัฒน์ครูเรียกก็ได้ธัญวัฒน์
เอาเดินค่ะหนูว่าหนูเอาเดิน
เดินกัญญพัฒน์
เดิน
กระโดดค่ะ
กระโดด หวัง
ว่าย
เพื่อนเขาเอาไปแล้ว
น้ำ เอาไปแล้วเหรอ
อวราพรก่อน
มันง่าย
หมวก
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกาย
มันง่ายมากเลยนะหวังทำไมคิดช้าจัง
ไม่ใช่ง่ายอย่างเดียวนะ
ก็มัน
มีเยอะมากเลย
เออ สติหวังสติ
รอ รอ
รอ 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 เอาให้มันชัดกว่านี้ได้ไหมคะ มันคำว่ารอมันมองไม่ค่อยเห็น
รอ
เอาให้มันชัดกว่านี้ไหม เปลี่ยนเป็นคำอื่น คำว่ารอมันมองไม่ชัดเจนว่ามันบอกอาการยังไง
ยืน
ยืน โอเค นะคะ นี่คือคำกริยานะคะ แล้วตัวอย่างที่นักเรียนพูดให้ครูฟังก็คือคำกริยานะคะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะสำหรับความหมายของคำกริยานะคะ ต่อไปคำชนิดที่สี่ก็คือคำวิเศษนะคะคำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักปรากฏอยู่หลังคำกริยา ถ้าคำกริยาเป็นกริยาสกรรม คำวิเศษมักจะปรากฏหลังคำนาม ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำกริยานั้น สรุปง่ายๆเลยก็คือคำวิเศษจะมาขยายคำกริยาอีกทีหนึ่ง เมื่อนักเรียนหาคำวิเศษ อ่าผู้ผิด เมื่อนักเรียนหาคำกริยาในประโยคเจอ คำที่มันต่อท้ายคำกริยานั่นคือคำวิเศษนะคะ นี่คือหลักการจำง่ายๆเลย ตัวอย่างคำกริยาอย่างเช่น หอม เหม็น เปรี้ยว หวาน เย็น ร้อน หรือในประโยค ปิ่นฟ้าดื่มน้ำเย็น ฉันกินมะยมเปรี้ยว เห็นไหมคะ นี่คือคำวิเศษที่มาขยายคำกริยานะคะ คำประเภทต่อไปก็คือคำบุพบทนะคะคำบุพบทก็คือคำที่อยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามมีความหมายเพื่อบอกตำแหน่งหน้าที่บอกความเกี่ยวข้องบอกความเป็นเจ้าของ ของคำนามที่สัมพันธ์กับคำกริยาในประโยค คำบุพบทเป็นคำเชื่อมเพื่อบอกตำแหน่ง บอกหน้าที่บอกความเกี่ยวข้องบอกความเป็นเจ้าของตัวอย่างของคำบุพบทอย่างเช่นคำว่ากับแก่แด่ต่อ บนของใน ตัวอย่างประโยคคุณแม่ให้เงินแก่ฉันเห็นไหมคะนี่แก่นะคะแมวทำแจกันบนต้นไม้แตกนะคะนี่คือตัวอย่างของคำบุพบทนะคะคำต่อไปคือคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมคือคำที่ใช้เชื่อมคำ วลีประโยคข้อความ เอามาเชื่อมเข้าด้วยกันอย่างเช่นคำว่ากับ และ ว่าให้ถ้าเพราะจน เลยถึง ดังนั้นจุดจุดจุดจึงอันนี้คือคำเดียวกันนะคะ อันนี้คือคำเดียวกันคำว่าดังนั้นจุดจุดจุดเนี่ยเนี่ยอันนี้คือคำเดียวกันนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปชนิดต่อไปคำอุทานนะคะคำอุทานก็คือคำที่ เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์คำอุทานคือคำที่เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์อย่างเช่นดีใจนักเรียนจะ มีคำอุทานออกมาว่ายังไงคะดีใจ
เย่
เย่อะไรอีก
ไชโย
ชโย อะไรอีกคะ เวลานักเรียนได้ของที่นักเรียนอยากได้แล้วดีใจนักเรียนจะอุทานเป็นยังไง
<laughs>
หรือ ครูให้การบ้านเยอะๆนักเรียนดีใจนักเรียนจะอุทานว่าไงคะ
โอ้
อืม
อุทานว่าไงเอ่ย
อืม
เฮ้ยเหรออันนั้นอันนั้นดีใจหรือเปล่าคะน่ะ
อืม
อ่ะ
โห
โถเอ้ยใช่ไหมครูไม่น่าให้เยอะเลยใช่ไหม
ไชโยโหหิว
อ่ะนะคะ ต่อไปนะตัวอย่างของคำอุทานอย่างเช่นเย่ชโย อ๋อ เฮ้ย โอ้ย โธ โธ นะคะ อ่ะแล้วคำอุทานที่มันอยู่ในประโยคก็อย่างเช่นคำว่าชโย งานเสร็จแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วนะคะนี่คือตัวอย่างของคำอุทานนะคะต่อไปให้นักเรียนสัง ให้นักเรียนสังเกตคำ ที่ทำหน้าที่นะคะ ดูประโยคที่หนึ่ง มดเป็นสัตว์ที่ขยันที่สุดในโลกนะคะ มดเป็นสัตว์ที่ขยันที่สุดในโลก โจทย์ขีดเส้นใต้คำว่ามดนะคะเพราะฉะนั้นมดจึงเป็นคำนาม คำนิยามหรือความหมายของคำนาม ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะมดจึงเป็นคำนามหน้าที่ของมดคือเป็นประธานของประโยคนะคะประโยคก็จะมีอยู่สองภาคด้วยกันคือภาคประธานและภาคแสดงมดมันอยู่ข้างหน้ามันก็เลยเป็นภาคประธานนะคะ ต่อไป แมวตัวใหญ่นอนบนตู้เย็น แมวตัวใหญ่นอนบนตู้เย็นนะคะ ตัวใหญ่ โจทย์ขีดเส้นใต้คำว่าตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่เป็นคำวิเศษทำหน้าที่ของตัวใหญ่ก็คือขยายประธานนะคะตัวใหญ่เป็นคำวิเศษทำหน้าที่ขยายประธานนะคะ ต่อไปค่ะการวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนี้นะคะตัวอย่างที่หนึ่งสุนัขสีดำเห่าเสียงดังนะคะแล้วโจทย์ขีดเส้นใต้คำว่าสุนัขสีดำนะคะ คำนะคะคำและชนิดและหน้าที่ของคำนะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะเป็นคำกลุ่มที่หนึ่งและชนิดและหน้าที่ของคำเป็นกลุ่มที่สองนะคะ อ่ะคำสีดำอ่ะคำก็จะมีคำว่าสุนัขและคำว่าสีดำ นะคะชนิดของสุนัขก็คือคำนามหน้าที่ของคำว่าสุนัขก็คือเป็นประธานของประโยคนะคะส่วนสีดำชนิดก็คือคำวิเศษ ทำหน้าที่ขยายประธานประธานก็คือคำว่าสุนัขนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะ น้องของฉันอยากเลี้ยงแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะโจทย์ขีดเส้นใต้คำว่าฉันอยาก เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันคือคำคือกลุ่มที่หนึ่งคือคำว่าคำและกลุ่มที่สองคือชนิดและหน้าที่ของคำนะคะนักเรียนก็มาแยกออกมาคือคำว่าฉัน ฉันก็เป็นคำสรรพนามทำหน้าที่ขยายประธานก็คือคำว่าน้องนะคะ คำว่าอยากอยากมันบอกอาการก็คือเป็นคำกริยาทำหน้าที่ขยายกริยา นะคะ จะผ่านไปอย่างเร็วๆนะคะ
หนูยังอยู่หน้าสุนัขสีดำเห่าเสียงดังเลย
ยังอยู่หน้าชนิดเหรอ
ค่ะ
ถึงไหนแล้ว
ใบนาน เอ้ย ถึงเรื่องใบความรู้แล้วครับ
ปอยถึงใบความรู้หรือยังคะ เดี๋ยวแชร์ใหม่ เพราะว่าปอยยังไม่ถึง เดี๋ยวครูแชร์ให้ใหม่แป๊บนึง อ่ะ ถือเห็นหรือยังคะปอย
ปอยบอกช้างครับ
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ โอเค ปอยเห็นแล้วนะคะ
เราไม่ได้บอกค้างไอริน อันนั้นไอรินบอก
เอาเหรอ
อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ นักเรียนดูใบความรู้นะคะ ชนิดของคำก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะ เรามาทบทวนกันก่อน ชนิดที่หนึ่งก็คือคำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ สภาพธรรมชาติสถานที่ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต อยู่ในรูปธรรมและนามธรรมนะคะ ข้อที่สองก็คือคำสรรพนาม ใช้คำแทนชื่อแทน คำนามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนได้กล่าว อย่างเช่นคำว่าฉัน เธอ คุณ อะไรอย่างนี้นะคะ คำที่สามคือคำกริยา เป็นคำที่บอกอาการ บอกสภาพของคน สัตว์ พืช สิ่งของ และเครื่องใช้ คำที่สี่ คำวิเศษ ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักปรากฏหลังคำกริยา นะคะ ส่วนคำที่ห้าคือคำบุพบท คำที่อยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนาม มีความหมายเพื่อบอกตำแหน่ง บอกหน้าที่ บอกความเกี่ยวข้องความเป็นเจ้าของนะคะ อย่างเช่นคำว่าที่ซึ่งอัน บน อย่างนี้นะคะ ต่อไปคำที่หก คำเชื่อม ใช้เชื่อมคำวลี ประโยค เชื่อมคำเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ อย่างเช่นคำว่ากับ และว่าถ้า ให้จน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำง่ายๆ อย่างเช่น ปอยกับโบ ชอบไปตลาด เห็นไหมคะ ปอยกับโบชอบไปตลาด มันก็จะมีคำเชื่อมคือคำว่ากับนะคะ เชื่อมระหว่างปอยและโบนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ด คำอุทาน คำอุทานก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก และบ่งบอกเสียง อ่า เป็นเสียงธรรมชาติหรือเสียงของสิ่งของนะคะ อันนี้คือทบทวนชนิดของคำทั้งเจ็ดชนิด นะจ๊ะ ต่อไปนักเรียนมาดูใบงาน ใบงานของนักเรียนนะคะ ใบงานที่เก้านะ เรื่องวิเคราะห์ชนิดหน้าที่ของคำนะคะ ตอนที่หนึ่งให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำที่ขีดเส้นใต้ อย่าลืมว่าชนิดของคำมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะ แล้วหน้าที่เขาทำอะไรนะคะ บอกมาด้วย ตัวอย่างอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง มดเป็นสัตว์ที่ขยันที่สุดในโลก นักเรียนเห็นขีดเส้นใต้คำว่ามดใช่ไหม ให้นักเรียนหาเฉพาะคำที่ขีดเส้นใต้เท่านั้นนะคะ อ่า ชนิดของคำว่ามดก็คือคำนาม นักเรียนก็เขียนคำนามมา นี่นะคะ ทำหน้าที่อะไร เป็นประธาน นักเรียนก็เขียนประธาน นักเรียนเขียนคำว่าเป็นด้วยนะ เป็นประธาน เห็นไหมคะ แค่นี้เอง แบบนี้ทำได้ไหมเอ่ย
ทำได้ค่ะ
ทำได้ แล้วนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนไปทำใบงานที่เก้า เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำนะคะ